หลังจากพาไปเที่ยวที่อื่นมาเยอะแยะแล้วนะครับพี่น้องครับ ไปเที่ยวลพบุรีเที่ยวเขื่อนเที่ยวอะไรต่างๆนานา วันนี้คลิปนี้ผมพามาเที่ยวบ้านผมอำเภอสูงเนินนะครับ มีหลายแห่งนะอำเภอสูงเนินบ้านผมอ่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็มีเกษตรผสมผสานดังๆเลย ถ้าเอ่ยชื่อไปหลายท่านต้องร้องอ๋อเลยแหละ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเป็นเป็นประจำนะครับ บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชนะครับพี่น้อง หลังจากพาไปเที่ยวที่อื่นมาเยอะแยะแล้วนะครับพี่น้องครับ ไปเที่ยวลพบุรีเที่ยวเขื่อนเที่ยวอะไรต่างๆนานา วันนี้คลิปนี้ผมพามาเที่ยวบ้านผมอำเภอสูงเนินนะครับ เป็นโบราณสถาน เรียกว่าปราสาทโนนกู่ เป็นโบราณสถานสร้างด้วย อิฐและหินทรายแดงนะครับ สร้างแบบศิลปะแบบเขมร แบบศาสนาฮินดูนะครับ ขุดแต่งเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงสาม สามสิบห้า อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคัดลอกมาเมื่อกี้นี้เลยนะแต่คนไหนอยากได้แบบข้อมูลละเอียดก็ไป search ใน Google นะพี่น้องนะอยู่ติดถนนท่านจะได้ยินเสียงรถ อ่า เนี่ยด้านหลังผมจะเป็นถนน เห็นไหม นี่ด้านหลังผม ก็ยามเช้าอย่างนี้ก็เหมาะสำหรับมาปั่นออกกำลังกายนะครับเพราะว่าก็ทำถนนอย่างดีมากเลยแล้วห่างจากตัวอำเภอสูงเนิน มาประมาณสองกิโลครึ่ง ซึ่งก็ไม่ไกลนะพี่น้องมาจากตัวอำเภอสูงเนิน มาก็ถนนลาดยางมาอย่างดีเลยก็ทำมา เรามีแหล่งท่องเที่ยวจริงๆอำเภอสูงเนินบ้านผมนี่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะพี่น้อง เป็นโบราณสถานอย่างเงี้ยมีประมาณ สาม สี่ ห้า แห่งอ่ะ มีโนนกูมีปาง เอ่อ เมืองแขกเออไม่ใช่ <laughs> ปราสาทเมืองเก่าอยู่อีกวัดหนึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับก็ขับรถประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ถึงกันจะอยู่บริเวณ รอบๆกันอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนี่ย นี่พาเดินชมบริเวณด้านข้าง ซึ่งพื้นที่จริงๆน่ะจะกว้างมากเลยนะพี่น้องแต่ก็เนี่ย เขาจะปล่อยเป็นป่าตามที่เห็นเนี่ยมาช่วงเช้าเนี่ยจะสดชื่น นี่เดินเลาะข้างก่อน เราพาชมบรรยากาศด้านข้างอาจจะมืดๆหน่อยเด้อเพราะว่าผมมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ นี่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสูงเนินบ้านผม นี่ปราสาทโนนกู่ มอสเขียวๆนี่ช่วงนี้ฝนเริ่มตกเริ่ม สวยงามนะพี่น้องนี่ ก็จะนี่เป็นแนวรั้วกำแพง บริเวณด้านข้างก็จะปล่อยเป็นป่าแล้วมีกองหินมีที่เห็นดำๆนั่นนะครับเป็นกองหิน เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน เป็นปราสาทเป็นปรางที่ไม่ใหญ่มากครับเป็นขนาดเล็ก แต่ก็สวยนะครับพี่น้อง พื้นที่ก็ตอนนี้หนาฝนด้วยเขียว ขจีไปด้วยหญ้าร่มร่มร่ม ไปด้วยต้นไม้ นี่เป็นประตูทางเข้า ซึ่งจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่ประตู เราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก คนไหนมาพักแถวนี้ก็จะมีรีสอร์ทที่พักมีอะไร ให้พักนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ไกลจากอำเภอสูงเนินแล้วอำเภอสูงเนินก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะครับ มีพระนอนอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีเดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปต่อไป จะมีประตูนี่ซุ้มประตูสามชั้นเข้าไป สร้างแบบ สร้างด้วยอิฐและหินทรายนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศภายในกัน ซึ่งเขาไม่ได้ห่วงนะครับไม่ได้ทำรั้วทำอะไรห้าม นี่จะเป็นคูเดิน อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์มีรถวิ่งผ่านด้วยพี่น้องอย่างที่เห็นเพราะว่ามันติดถนนดีแล้วก็ช่วงเช้าอย่างเงี้ย อาจจะมีหลายๆท่านมาปั่นจักรยานออกกำลังกายกัน ซุ้มประตูต่างๆ สมัยก่อนผมก็มาเที่ยวนี่นะพี่น้องปั่นจักรยานมาตอนเป็นวัยรุ่น สร้าง เมื่อประมาณ ปลายพุทธศตวรรษที่สิบห้า ก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวขนาดเล็กแต่ว่าไม่ใช่มีปราสาทเดียวนะพี่น้องนะไม่ได้มีปรางเดียวจะมีอีก เยื่องกันไปที่ป่านู่น มีอีกเดี๋ยวผมจะพาไปชม บ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชครับอยากพาแนะนำมาชมแหล่งท่องเที่ยวของ อำเภอสูงเนินบ้านเกิดผม โคราชเด้อพี่น้องโคราช ลมลื่นสวยงามถ้ามาปลายฝนต้นหนาวอะไรอย่างเงี้ยหรือช่วงฝนฝนลงอย่างเงี้ยนะครับก็จะสดชื่นนี่เป็นกำแพง กำแพง ของตัว ปราง ต้นตะแบกสวยๆพี่น้อง ลมลื่น นี่จะเป็นด้านหลัง อย่างที่บอกนะครับว่าจะเล็กๆเป็นเป็น ปราสาทขนาดเล็ก พื้นที่ขนาดเล็ก แต่พื้นที่โดยรอบนะที่ไม่ได้มีตัวปราสาทอะไรเงี้ย จะเป็นป่าเป็นอะไรเนี่ยก็กว้างนะครับเดินเล่นได้ เมื่อก่อนก็จะ มีต้นไม้เยอะ ต้นตะแบก นี่เป็นบริเวณด้านหลังปราสาท ซึ่งก็ขึ้นชมได้นะพี่น้องเพราะว่าผมก็ เห็นหลายๆท่านเขาถ่ายเขาขึ้นกันนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน จะเป็นบันไดหินครับ อันนี้ผมขึ้นจากฝั่งตะวันตก อึ๊บ นี่เป็นที่สักการะ นี่เป็นประตูที่ผมบอกว่าหันไปด้านทิศด้านทิศตะวันออก จะเห็นว่าย้อนแสงเพราะมืด อันนี้ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ด้านบนละ เนี่ยครับพี่น้อง ปราสาทโนนกู่ ศิลปะแบบเขมรสร้างในราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบห้า นี่เป็นด้านหน้า หันหน้าไปทางด้านตะวันออก ซึ่งจะเห็นถนน ก็หลายท่านก็มาปั่นจักรยานมาถ่ายรูปกันเยอะ ก็มีท่านอื่นๆมาถ่าย รูปถ่ายอะไรกันเยอะครับพี่น้อง เมื่อก่อนก็มาเที่ยวเนี่ยอย่างที่บอกปั่นจักรยานมาครับ จากบ้านผมนะถ้าจากบ้านผมมานี่นะ ประมาณสิบสองกิโล ประมาณเนี้ยครับสมัยเด็กก็จะปั่นจักรยานมาเที่ยวกัน มาดู นี่ ด้านหลัง ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นแยงตาเลยพี่น้องผมมา อ่าตอนหกโมงเอ้ยตีห้ามาถึงนี่ประมาณหกโมง ด้านบนปราสาท ก็จะมีที่เที่ยวประมาณนี้แหละแต่ว่าคนไหนที่ชอบธรรมชาตินะก็สามารถเดินออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานเนี่ย ที่เห็นนะอ้อมๆนี่ก็เรียกปราสาทโนนกู่ ข้อมูลผมก็มีแค่นี้แหละพี่น้องคนไหนสนใจมาเที่ยวก็ search หาใน Google เอาเด้ออยากได้ข้อมูลเน่นๆเปี้ยๆเลยอันนี้เป็นปราสาทย่อย เป็นอีกหนึ่งในหลายๆปราสาท ที่ เขาสร้างไว้ในสมัยโบราณนะครับพี่น้อง มันจะมีปราสาทเมืองเก่า อ่าปราสาท เมืองแขก <laughs> ผมก็ลืมชื่ออ่ะ เป็นเจ้าของบ้านแท้ๆเนาะพามาเที่ยวแต่ว่าลืมชื่อเออเดี๋ยวพาไปเที่ยวสถานที่จริงในคลิปต่อไปแล้วกันทยอยทยอยไปเพราะว่าไปเที่ยวที่อื่นมาเยอะแล้ว เรามาชมความงาม ก็สวยอีกแบบหนึ่งตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเดี๋ยวไปดูหันหน้าไปดูพระอาทิตย์กัน นี่เป็นวิวตอนวันตอนอาทิตย์กำลังขึ้นนะพี่น้อง ก็จะสวย เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสูงเนิน อยากให้พี่น้องได้มาเห็นมาดูกันแล้วก็ มาปั่นจักรยานซึ่งจะมีหลายๆปราสาทอย่างที่บอกอะปั่นจักรยานก็ใช้เวลาสามนาทีห้านาทีก็ไปได้หลายแห่งครับเพราะว่าห่างกันนะความห่างกันประมาณ สองกิโลสามกิโล นี่นี่เป็นบริเวณด้านบน อ่าคร่าวๆแดดกำลังมาแล้วไม่ได้กลัวแดดนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยๆลง <laughs> ไม่มีมือกล้องนะอย่างที่บอก ผมเป็นคนถ่ายแบบ ถ่ายเองคนเดียวลุยคนเดียว ไม่มี ช่างภาพ ค่อยๆลง อิ๊บเถ่าเร็วเนาะลงเร็วไม่ได้นี่ เห็นไหม เราก็จะลอดซุ้มประตูไป ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะพาไปเที่ยว ปราสาท เมือง โคราช เขาเรียกว่าบ้านเมืองเก่านะครับเนาะ คราวนี้ผมต้องไปขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสก่อนผม มันยังแต่เช้าอยู่ ผมก็เกรงจะไปรบกวน กิจธุระสงฆ์ <laughs> ผมก็เลยพามาเที่ยวปราสาทโนนกู่ก่อนเป็นปราสาทขนาดเล็กแล้วก็อยู่ติดถนนนี่ เดินทางสะดวกนะพี่น้องมีรีสอร์ทให้พัก หลายๆแห่งแต่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะคนไหนสนใจก็ search หามามาพักผ่อนกันแล้วก็จะมีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับอำเภอสูงเนินเออมีหลายแห่งนะอำเภอสูงเนินบ้านผมอ่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็มีเกษตรผสมผสานดังๆเลย ถ้าเอ่ยชื่อไปหลายท่านต้องร้องอ๋อเลยแหละ แล้วก็ ปราสาทเก่าๆวัดพระนอนอายุพันสามร้อยปีเดี๋ยวผมจะทยอยพาไปเที่ยวเดี๋ยวคลิปนี้ลาพี่น้องไปทำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าปราสาทหน้ากันต่อไป เพราะว่าเอา เอาปราสาทละคลิปละคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้อยากทำเป็นคลิปสั้น เป็นการท่องเที่ยวแบบ บ้านๆนี่อย่างเน้นย้ำว่า บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราช ถ้า ตามใจขี้โมตามใจเขียวคุยนะเขียวคุยได้ยาวๆเลยแหละ อ่า คลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันปราสาทแห่งหน้าปราสาทใหม่ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชช่วงนี้พาออกเที่ยวอำเภอสูงเนินโคราชบ้านฉัน